ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ภารกิจเพื่อพิชิตหนังสือ ห้าสิบ เล่ม กับการตามหาผู้กล้าที่จะมาตอบคำถามสุดสนุกในท้าให้อ่าน
เออ เออ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ท้าให้อ่านพี่กบเดินทางมาแถวกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการมาที่โรงเรียนพรหมพิกุลทอง วันนี้กับคำถามเจ็ดข้อหนังสือห้าสิบเล่มพรหมพิกุลทองจะพิชิตได้หรือไม่
ได้ครับ
เอ้าลุย
โรงเรียนพรหมพิกุลทองตั้งอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ มีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หก เด็กๆโรงเรียนนี้สมาธิดีเยี่ยม เพราะก่อนเข้าเรียนเราจะได้เห็นน้องๆทำสมาธิแบบนี้ แหมพร้อมเรียนกันสุดๆ พูดถึงเรื่องการเรียนบอกเลยว่าสนุกสุดๆ เพราะเด็กๆที่นี่จะได้สนุกกับการทดลองวิทยาศาสตร์ตั้งแต่อนุบาลเลยล่ะครับ โอ้โห พื้นฐานแน่นปึก ส่วนเรื่องดนตรีที่นี่ก็ไม่แพ้ใคร เพราะมีคณะกลองยาวสุดจัดจ้าน แค่ได้ฟังก็สนุกแล้ว โรงเรียนเจ๋งขนาดนี้ อยากรู้แล้วล่ะครับ ว่าการตอบคำถามจะเจ๋งแค่ไหน ไปลุยกันเลย
มา คุณผู้ชมเช้าๆแบบนี้ขึ้นอาคารเรียน
คุณครูจากฟิลิปปินส์เหรอครับฟิลิปปินส์
เรามีสิ่งนี้ให้อ่านฮะมา นี่ครับ แทนแทนพี่เบสอ่านดังๆ
สมชายกำลังทอดน่อง
ไปหาสมหญิงที่กำลังทอดไก่
คำถามคนนี้แจกห้าเล่มนะครับประโยคที่ว่าสมชายกำลังทอดน่องไปหาสมหญิงที่กำลังทอดไก่ คำถามใคร เดินฮะ
ใครเดินต้องเป็นสมชายเดินค่ะ เพราะมีคำว่าไปหาสมหญิง
โอ้เอาแล้วครับไปหานะฮะมีคำว่าไปหานะฮะคำไหนระบุว่าเดินอ่ะ
ไปหา
ไปหา
ถ้าใครเดินมันมีคำว่าไปหา
เออ
สมชายกำลังทอดน่องไปหาสมหญิงที่กำลังทอดไก่
เออ เออทอดน่องไปหา คือยัง อันนั้นที่ทอดน่องไปหาคือยังไงอ่ะ
ก็เหมือนเราเอาขาเนี่ยไปไว้ในกระทะ
ไหนกระทะฮะแล้วก็
เราก็เดินลงไปเลยค่ะ ก็เท่ากับว่าเราเอาน่องลงไปค่ะ เราเอาน่องขาเราลงไปใช่ไหมคะ มันก็จะดังแปะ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 ก็เท่ากับว่าเราทอดน่องเลยค่ะ
เอามาชมตัวอย่างการเดินทอดน่องมีแป๊ะๆด้วยนะฮะอ้าว
แปะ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 
นี่คือเดินทอดน่องเหรอ อ๋อเอาละ คำถามก็คือใครเดินนะฮะตอบว่า
สมชายเดินค่ะ
สมชายเดินเพราะมีคำว่า
ทอดน่องค่ะ
เป็นคำตอบที่
แทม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 
ถูกต้อง นะครับคุณผู้ชม แทนนั้นแทน นี่ป สี่ ไปทางไหนอะเนี่ยป สี่
ป สี่ ข้างบนชั้นนี้ครับ
ฮะข้างบน
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่พี่ไปไหน
ไปเรียนครับไปเรียน
พี่พกข้าวไปเรียน เหรอ
ตอนเที่ยงครับพี่
ฮะ
ตอนเที่ยงครับ
ตอนเที่ยง
เขากินข้าวเขาพกข้าวไปด้วยครับ
อ๋อแล้วพี่จะไปเรียน
ครับ
โอ้ มาตอบคำถามกันก่อนเดี๋ยวก่อนไปเรียนแจกหนังสือนะข้อนี้กี่เล่มฮะ ห้าเล่มให้กับโรงเรียนนะมาฮะ คุณผู้ชมมา เอ้าอ่านดังๆ
เก๋งสวน เลนหลบกันจ้าละวัน
เอ้า คำถามเก๋งสวนเลนหลบกันจ้าละวันจากประโยคนี้เกิดขึ้นที่ใดระหว่างถนนหรือสวน แล้ว แล้วยังไงทำไมสวนอ่ะ
เพราะมันสวนเลนเฮ้ยถนนสวนเลน ถนนถนนถนน
เหตุการณ์เป็นไงแบบนี้ครับ
รถเก๋งเข้าซอยแล้วทีนี้เขาขับเร็วแล้วเขาร้องจ้า
ใครร้อง
รถเก๋ง
โอ้เอาละฮะ คิดว่าไงฮะตอนนี้เกิดอะไรขึ้นฮะ
รถเก๋งขับอย่างเร็วเข้าไปในซอย แล้วก็ไปชนกับคน
เออ
แล้วคนก็วิ่งกระจ้าวิ่งวุ่นวายไปหมดเลย
วิ่ง วิ่งกระจ้านะ
วิ่ง
เออ
วิ่งวิ่งกระจายหนีกันไปหมดเลย
วิ่ง วิ่งกระจายเลยนะฮะอ้าวคำถามก็คือ ประโยคนี้นะครับเกิดขึ้นที่ใดระหว่างสวนหรือถนนตอบว่า
ถนนค่ะ
ถนนนะเป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้อง โอเคเอาไปเรียนได้ น้องป สี่ ทับ แนะนำตัวชื่อเล่น
สมาร์ทครับ โฟกัสครับ จุ๊บแจงค่ะ
อ่านภาษาไทยคล่องไหม
อ่านได้ครับ
อ่านเสียงดังได้ไหม
ได้ครับ
ได้ฮะมาเลยครับสิบเล่มแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่านพร้อมพร้อมกัน น้ำเสียงหล่อเหลาเสียงดัง
เธอเคยเห็นไหมเคยไหมแล้วเคยรู้ไหมว่าเคยใช้ทำอะไรครับ
เข้าใจไหม
เนี่ยครู
เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ
เธอเคยเห็นกะปิไหม
เฮ้ย ไม่มีคำว่ากะปิแล้วคืออะไร
คำว่าเคย
คืออะไร เคยคืออะไรฮะ
เคยหมายความว่ากะปิ
ฮะ
ในภาษาใต้ครับ
ภาษาใต้ใครบอกเรา
ครูเหมสิริ
ครูเหมพูดวันไหน
นานแล้วค่ะ
ครูเหมพูดว่า
คำว่าเคยของภาษาใต้มันคือกะปิครับเพราะว่าครูเหมสอนเรื่องภาษาครับ
เออ เออใครเคยเรียนกับครูเหมยกมือ เอาละครับตอนนี้คุณผู้ชมนะครูเหมอยู่ด้านนู้นนะฮะ ครูเหมยืนลุ้นอยู่นะคุณผู้ชมสิบเล่มกับคำถามเธอเคยเห็นเคยไหมแล้วเคยรู้ไหมว่าเคยใช้ทำอะไร ระหว่าง กะปิหรือ กะทิฮะ มา นี่ฮะอันนี้คือ
กะปิครับ
ถือ กะทิมา โอ้ เอาถือฮะถือ เอา ตอนนี้ยังไงครับรู้สึก
มันน่าจะอร่อย
เธอเคยเห็นเคยไหมแล้วเคยรู้ไหมว่าเคยใช้ทำอะไร คือ
กะปิครับ
เคยทำอะไรครับกับกะปิ
น้ำจิ้มมะม่วงครับ
ใครทำครับ
แม่ครับ
แม่ทำแล้วหอมไหมฮะ
นี่ครับ
ดมไม่ชื่นใจหน่อยฮะ เอา ตอบมาแล้วกะปินะครับคำตอบนั้น ถูกต้อง
เก่งมากครับเด็กๆ ตัวเคยนั้นไว้ใช้ทำกะปิ หลายคนสงสัยว่าเคยคืออะไร ตัวเคยเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง รูปร่างคล้ายกุ้ง บางทีก็เรียกว่ากุ้งเคย มักอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงตามชายทะเล และลำคลองบริเวณป่าชายเลน ให้คุณค่าทางโภชนาการสูง เราเลยได้เห็นการนำเคย มาทำเป็นวัตถุดิบแสนอร่อย อย่างกะปิและกุ้งแห้งนั่นเองครับ
มาครับคุณผู้ชมป ห้า แนะนำตัว
เลี้ยวครับ
โอ้โหเสียงดังฟังชัด
ตามครับ
ตั้มครับ
อ๋อกีฬานะที่เราคุ้นตามากเลยครับที่เราเคยดูนะฮะนั่นก็คือ
มวย ไทยครับ
มวยไทยต้องมีดนตรีเสียงดังยังไงครับ
เอส อี
เสียงเหมือนบานประตูอ่ะไม่ค่อยดีอ่ะแอดอีแอดแอดอีแอดกีฬา
แบดมินตันครับ
เล่นยังไง
คือเสิร์ฟแล้วก็ตีครับ
ขอท่าเลยครับ โอ้โห มันมากกีฬา
วอลเล่ครับ
วอลเล่ทำอย่างไร ตบยังไงเสียงดัง เออแสดงว่ารู้เรื่องกีฬานะครับเราจะมีกีฬาหนึ่งอย่างนะฮะเกี่ยวข้องกับฟุต
มวยครับมวยครับมวยครับ
ฟุตมวย กีฬาฟุตบอลรู้จักไหมฮะ
รู้จักครับ
เล่นยังไง
เตะเพื่อให้ลูกมันเข้าประตูครับ
เข้าประตูนะฮะคำถามของเราเกี่ยวข้องกับฟุตบอลกับสิ่งนี้มา นี่คือ
รองเท้าสตั๊ดครับ
เออ เอาไว้
เตะครับ
มีส่วนใดที่แตกต่างจากรองเท้าอื่นไหม
ปุ่มครับ
ทำไมครับ
มันเหยียบแล้วมันเจ็บครับ
โอ้เคยมีเหตุการณ์ไหมเหยียบ
เคยครับ
ใครเหยียบใคร
เพื่อนเหยียบผมครับก็เจ็บครับ
เออ ก็เลยบอกเพื่อนว่า
เอารองเท้าอื่นมาใส่ครับ
สิบเล่มนะครับเกี่ยวข้องกับปุ่มของรองเท้า
สตั๊ดครับ
คำถามก็คือปุ่มรองเท้าสตั๊ดนี้นะครับมีไว้เพื่ออะไรระหว่างเพื่อยึดติดกับสนามหรือว่าเพื่อไว้สกัดคู่แข่ง
ยึดติดกับสนามครับ
เป็นยังไงครับ
ปุ่มมันก็จะติดกับหญ้าครับ
เออ
แล้วมันก็จะวิ่งได้สะดวกสบายครับ
แล้วสกัดคู่แข่งไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่ครับ มันฟาวครับ
ยังไงครับ
จะได้ใบเหลืองใบแดงก็จะโดนไล่ออกจากสนามไปเลยครับไม่ได้เล่น
ทำไม ทำไมขนาดนั้นนะฮะ
พี่ก็ดูสิครับมันมีปุ่มครับมันอันตรายนะครับ
เออจริงจังนะเนี่ย
จริงครับ
เออต้องตอบแล้วครับว่าปุ่มสตาร์ทมีไว้เพื่ออะไรนะครับตอบว่า
ยึดติดกับสนามบอลครับ
ตอบมาแล้วนะฮะ เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
สุดยอดมากๆครับ ปุ่มของสตั๊ดไม่ได้มีไว้เสียบสกัดคู่แข่งนะครับ แต่มีไว้เพื่อให้ยึดติดกับพื้นสนามได้ดี อีกทั้งยังช่วยป้องกันไม่ให้ผู้เล่นลื่นไถลขณะวิ่ง แล้วน้องๆรู้ไหมครับ ว่านอกจากกีฬาฟุตบอลแล้ว ยังมีกีฬาอีกหลายชนิดที่ต้องใส่รองเท้าสตั๊ดในการเล่น เช่น รักบี้ อเมริกันฟุตบอล ฮอกกี้สนาม หรือกอล์ฟครับ
มาครับคุณผู้ชมมา ปรบมือหน่อยจ้า เข้ามายิ้มแย้มแจ่มใสพี่หัวเราะโชว์ คนไหนที่ใบ้คำได้
ธนพัฒน์ลักษณะครับ
ไหนฮะ อ่ะเชิญเชิญปรบมือหน่อย ยิ้มเลยยิ้มเลยเอาแล้วครับ หาคนตอบคนตอบคือ อ่ะปรบมือเพื่อนหน่อย มีโอกาสตอบสามครั้งด้วยกันนะครับมั่นใจแล้วค่อยตอบนะฮะอันนี้ชื่อ
ชื่อนินจาค่ะ
รู้จักอาหารอะไรบ้าง
ส้มตำค่ะ
ทำจาก
ทำจากมะละกอค่ะ
ที่
สุกแล้วค่ะสุกแล้วค่ะเฮ้ย
โอ้ถ้าสุกแล้วตำลงไปนี่เละเลยนะฮะ คำถามเกี่ยวข้องกับอาหารไทยนะครับสิบเล่มครับถามว่าอาหารที่กำเนิดในประเทศไทยนี้คือเมนูอะไร หกพยางค์ มาฮะ หกพยางค์นะฮะอาหารกำเนิดในประเทศไทย ใบ้ครับ
อะไรอ่ะ
เห็นอะไรบ้างเห็นอะไรบ้าง
เป็นสีประมาณออกแดงๆส้ม
แดงแดงส้มส้มแดงแดงส้มส้มอ้าวแล้วก็แล้วก็
ๆมีไข่ มีไส้กรอกมีไก่
เฮ้ย ไข่ไส้กรอกไก่หกพยางค์กำเนิดในประเทศไทย
อเมริกันค่ะ
ฮะ
ข้าวผัดอเมริกัน
ยังไงครับยังไง
มันข้าวผัดอเมริกันถึงแม้จะชื่อได้ได้ว่าข้าวผัดอเมริกันแต่จริงๆแล้วไม่ได้อยู่ประเทศอเมริกันค่ะ
เออ
ข้าวผัดอเมริกันหกพยางค์
แล้วมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
มีข้าวมีซอสมะเขือเทศ มี ไส้กรอกมีไข่
คิดว่าเป็นเมนู
ข้าวผัดอเมริกันค่ะ
ตอบไหมตอบไหม
ค่ะ
ตอบนะเอาละครับเรามีโอกาสได้สามครั้งนะครับตอบว่า
ข้าวผัดอเมริกันค่ะ
ข้าวผัดอเมริกันคนนี้คือคนที่บอกเพื่อนนะฮะ จับไว้เลยฮะจับไว้เลยนะฮะ แล้วบอกด้วยความมั่นใจด้วยนะฮะ เอาละคำตอบนะฮะ เป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้อง โอ้ โอ้โห ใช่เลยใช่เลยปรบมือหน่อยครับปรบมือเพื่อนหน่อยโอ้ ข้าวผัดอเมริกันนะฮะ กำเนิดในประเทศไทยนะครับแต่ตั้งชื่อว่าข้าวผัดอเมริกันจ้า ตอนนี้กำลังเรียนลูกเสือสำรองกันอยู่นะครับก็จะเป็นน้องๆป หนึ่ง ปสอง ครูครับเข้าได้ไหมครับ น้องๆครับ คำถามเกี่ยวข้องกับเดือน เดือนถามปสองละเอาเดือนคืออะไรเดือน
เดือนมีมกรา
เออ
กุมภา
เออ
มีนา
เออ
เมษา
เออ
แล้วไงต่อสิงหาครับกันยาตุลาเออแล้วก็ เยี่ยมมากครับ
ห้าเล่มให้โรงเรียนนะครับ เรื่องของเดือนเดือนที่มีคำว่านา มีกี่เดือนเดือนอะไรบ้าง
มิถุนา มีนา
สรุปแล้วมีกี่เดือนนา
มีสองเดือน
สองเดือนที่มีคำว่านานะ ตอบมาแล้วสองเดือน มีนาและมิถุนาเป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องปสามทับสองสวัสดีครับครูครับ ทั้งสามคนถือว่าเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับเชี่ยวชาญเรื่องการกินอาหารคำถามข้อนี้แจกห้าเล่มคำถามเกี่ยวของกินเรามีให้เลือกสองอย่างข้อใดคือเกี๊ยวข้อใดคือขนมจีบมา ดูยังไงดูยังไง อ๋อเคยเห็นไหมครับ
เคยครับ
เคยเห็นที่ใด
ตลาด
ตลาดไปกับใครครับ
แม่
ไม่ใช่แม่ธรรมดาแม่ ไปเจอปั๊บบอกแม่ว่า
แม่หนูอยากกิน
แม่เลยบอกว่า
ได้ได้ได้
ดาดาดา แล้วเลยไปบอก คนขายว่า
เอาอันนี้ครับ
เอาอันนี้คนขายบอกว่า คน
ได้เลยแก
ได้เลยแก ได้เลยก้า เข้าเข้าเรื่องแล้วกัน คิดว่านี่คือ ขนมอะไรอี อีจีเอ อันนี้ค่ะอะไร
เกี๊ยว
กะเลี้ยวใครจะไปกะเลี้ยว คุณไม่ได้ขับรถจะไปกะเลี้ยวทำไมล่ะ อันนี้อะไร
เกี๊ยว
เกี๊ยวนะฮะ ทำไมคิดว่าเกี๊ยว
เพราะผมเคยกิน
เราไปสั่งว่าอะไรฮะ
ขอเอาเกี๊ยวน้ำหนึ่งที่ครับ
หนึ่งที่คนขายก็เลยตอบว่า
ได้เลยครับ
ได้เลยครับแม่พูดว่า
ได้ได้
เราต้องตอบนะฮะอันไหนเกี๊ยวอันไหนนมจีบนะฮะอันนี้คือ
เกี๊ยวเกี๊ยวครับ
อันนี้
เกี๊ยวน้ำครับ
เกี๊ยวน้ำแห้งขนาดนี้คุณบอกเกี๊ยวน้ำ โอ้อันนี้คือ
เกี๊ยว
และนี่คือ
ขนมจีบ
เป็นคำตอบที่ที่ ที่
ถูกครับ
ที่ ถูกต้อง
ใช่แล้วล่ะครับ อันนี้คือเกี๊ยว ส่วนอันนี้คือขนมจีบ โดยเกี๊ยวนั้นจะใช้แผ่นแป้งห่อไส้จนมิดชิด ไม่โชว์หน้าของไส้ มักนิยมนำไปต้มกับซุปร้อนๆ หรือทอดให้มีสีเหลืองกรอบน่ากิน ส่วนขนมจีบนั้นวิธีห่อจะเอาแผ่นแป้งมาหุ้มไส้ แต่เปิดหน้าไว้ให้เห็นไส้บริเวณด้านบน มักนิยมนำไปนึ่งให้สุก แล้วกินคู่กับกระเทียมเจียว และซอสเปรี้ยว หรือจิ๊กโชนั่นเองครับ
วันนี้นะครับโรงเรียนพรหมพิกุลทองสามารถสะสมหนังสือไปได้เต็มๆห้าสิบเล่ม ครั้งหน้าจะไปที่ไหนต้องติดตามชมกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่กับท้าให้อ่านครับสวัสดีครับเอาบ๊ายบายเอ้าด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 า